สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัว จะพาเพื่อนๆมาเข้าสวนอีกแล้วค่ะ พาไปเก็บชะอมกันนะคะ วันนี้ ชะอมของเราก็เริ่มมียอดเยอะอีกแล้วนะคะ จะพาไปเก็บชะอมกันค่ะ มารับชมพร้อมกันนะคะ ค่ะ มาเก็บชะอมกันค่ะ เราก็เก็บไปด้วยแล้วก็แต่งกิ่งไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ มาแต่งกิ่งชะอมด้วย เพื่อจะได้ไม่สูงมาก จะเข้าหน้าฝนชะอมจะแตกยอดเร็วแล้วก็จะสูงเร็วมากเลยค่ะ เราต้องคอยแต่งกิ่งไว้ เพื่อจะได้เก็บง่าย หลังจากที่เราเก็บชะอมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปส่งร้านค้าค่ะ เนี่ยค่ะ ชะอมของเรา ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ร้านค้าก็ให้กิโลกรัมละ50 บาทค่ะ ตอนนี้ค่ะ ผักตอนนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมแตงด้วยนะคะเนี่ยค่ะ แตงก็เริ่มออกดอกออกลูกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แตงกวาละค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเดินชม สวนครัวของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ใบโหระพาออกดอก เราก็เด็ดดอกทิ้งเลยนะคะ เขาจะได้แตกดอกใบใหม่นะคะ ถ้าเราไม่เก็บดอกทิ้งเขาจะไม่ค่อยแตกใบนะคะ ถ้าดอกเขามีดอกแบบนี้ค่ะ ก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าออกดอกเราก็เด็ดทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไว้ค่ะ ถ้าไม่เด็ดนี่มันจะแก่เลยนะคะ นี่ก็เป็นดอกสลิดนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกออกเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่ข้างรั้วค่ะ ดอกสลิด เราก็จะเอาไปทำกับข้าวได้นะคะ ผัดก็อร่อยค่ะ แกงส้มก็ได้ค่ะ นี่ก็เป็นผักกาดนะคะ นี่ค่ะ ผักกาดก็เริ่มโตแล้วค่ะ ก็มีผักบุ้ง ผักสวนครัวอยู่ข้างบ้านก็สะดวกสบายแบบนี้นะคะ เราจะทำกับข้าวอะไรเราก็เก็บเอามาทำได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ผักกาด ก็เป็นมะเขือพวงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรามีเยอะมากเราก็นำไปขาย เนี่ยค่ะ เหลือกินแล้วก็เก็บขายได้ค่ะ ผักสวนครัวค่ะ เนี่ยค่ะ มะเขือพวง งามมากเลยนะคะ ใบโหระพา คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวัลย์ สวนครัวได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ